ผู้หญิงก็ผู้หญิงเหรอวะ
อย่าทะเลาะวิวาทกันในร้านนะครับ
มึงเสือกอะไรด้วยวะฮะไอเด็กเสิร์ฟกระจอก
อยู่เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย
บอส
บอสคะ สวัสดีค่ะ
พี่ยี ไอ้หน้าหมีนี่มันต่อยหน้าผมอะโคตรเจ็บเลยอะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คุณยีคะเคยตุ่นเนี่ยมันรังแกคุณลุงที่เก็บของเก่าขายตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะหนูเห็นเต็มสองตาเลย
ใช่ครับผมก็เห็นเต็มสองตาเลย ว่าไอเนี่ยมันดูถูกเหยียดหยามคุณลุงเขา พี่ครับ ผมว่าไล่มันออกเถอะ
เฮ้ยไอเด็กเสิร์ฟกระจอกมึงมีสิทธิ์อะไรวะมาสั่งให้เจ้านายกูอะไล่กูออกฮะ อย่าไปฟังมันนะ
มีสิทธิ์สิ เด็กเสือกกระจอกกระจอกคนนี้ เป็นน้องชายของฉันเอง
ฮะ น้องชาย
ใช่ ไม่ต้องตกใจหรอกนะ คำที่นายต้องตกใจอ่ะ คือคำนี้มากกว่า ฉันไล่นายออก เพราะบริษัทของฉันอ่ะ จะไม่เก็บคนที่นิสัยสันดานก้าวร้าวแบบนายไว้เด็ดขาด อ๋อ ถ้ายังอยากจะนั่งที่ร้านต่อนะ ก็ขอความกรุณาอย่าส่งเสียงดังรบกวนถูกแขกคนอื่น ไม่งั้นจะไปไหนก็ไป เดี๋ยว จ่ายตังค์มาด้วย แล้วก็ ทะเลาะวิวาท ปรับ หนึ่งพัน บาท จ่ายมา ไป ดาว วันนี้เธอกับลุงอยากกินอะไรก็สั่งเต็มที่เลยนะ มื้อนี้พี่เลี้ยงเอง
แต่แต่ว่า
ไม่ต้องเกรงใจแล้วนะ ร้านเนี้ย เป็นของน้องชายพี่เอง
ได้เลยครับพี่สาวเดี๋ยวผมจัดเต็มให้เลย
ขอบคุณมากครับ
ไปครับลุง